มาถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับวันพีชซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ดภาคเอ็กเฮดที่ตอนนี้ก็มีชื่อว่าขอโทษนะพ่อน้ำตาของบอนนี่และหมัดของคูมะซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดนะครับบอนนี่ก็ได้ออกมาจากห้องนั้นแต่ลูเวกพังเลยถามว่าเธอเห็นทุกอย่างหมดแล้วเหรอบอนนี่ก็บอกว่าเห็นหมดแล้วลุงแกเลยบอกว่าให้ตายสิอุตส่าห์สัญญากับคูมะเอาไว้สุดท้ายแล้วก็รักษาสัญญาเอาไว้ไม่ได้เหรอเนี่ยก่อนที่บอนนี่จะวิ่งเข้าไปกอดตาลุงเวกพังและบอกว่าเธอขอโทษจากนั้นตาลุงเวกพังก็เอาของขวัญวันเกิดครบสิบขวบที่คูมะฝากเอาไว้ให้กับบอนนี่ซึ่งเป็นสร้อยคอรูปพระอาทิตย์แถมลุงแกยังบอกว่าเป็นเครื่องรางที่ช่วยให้โชคดีแต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีจริงๆนั่นแหละเพราะเขาจะไปนึกว่าเมื่อสองปีก่อนเจ้าหนูนั้นจะกลายร่างเป็นแบบนั้นได้ซึ่งก็หมายถึงลูฟี่นะครับบอนนี่เลยถามว่าลูฟี่เป็นลูกชายเพื่อนสนิทของพ่อเธองั้นเหรอลุงแกก็บอกว่าใช่แล้วซึ่งทีแรกลุงแกก็ตกใจมากเลยที่เห็นพวกเขามาที่เกาะนี้ด้วยกันโชคชะตานี้มันช่างประหลาดดีแท้และตั้งแต่ที่บอนนี่เข้าไปในนั้นในเกาะก็เกิดเรื่องขึ้นหลายอย่างซึ่งแกก็เพิ่งได้พวกลูฟี่ช่วยเอาไว้เดี๋ยวแกจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเองพอใจเย็นลงแล้วก็ไปหาพวกเขาด้วยกันเถอะนะและลุงแกก็ได้ขอโทษกับบอนนี่แกมันก็แค่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ไม่มีปัญญาขัดขืนนายจ้างแต่บอนนี่ก็บอกว่าลุงแกไม่ผิดซะหน่อยคนเดียวที่ผิดก็คือเจ้านี่ต่างหากวันนี้ภาพจะตัดมาที่ปัจจุบันนะครับซึ่งในตอนนี้ผู้เฒ่าเซเทิลได้บีบร่างของบอนนี่และยกขึ้นเพื่อให้เหล่าพลเรือเอกพลเรือโทโจมตีแต่ก่อนที่จะทำการสังหารเธอนะครับผู้เฒ่าเซเทิลก็บอกกับบอนนี่ว่าคูมาพ่อของเธอนั้นได้ตายไปแล้วส่วนทางด้านซันจิกับแฟรงกี้ก็ได้แต่เจ็บใจที่ร่างกายขยับไม่ได้ลูฟี่ที่หมดสภาพกลายเป็นตาแก่ร่างเหี่ยวก็บ่นว่าหิวข้าวขอเนื้อหน่อยแอตลาสก็บอกว่าอยากจะให้อยู่หรอกแต่ร่างกายมันขยับไม่ได้ส่วนเซโตมารุก็ถูกพวกทหารควบคุมตัวเอาไว้ทางด้านคิซารุที่นอนหมดสภาพขยับตัวไม่ได้ก็รู้สึกเป็นห่วงเซโตมารุกับบอนนี่นะครับส่วนทางด้านรอบนอกของเกาะก็มีรายงานว่าทหารยศต่ำกว่าพลเรือตรีไม่สามารถเข้าไปได้จึงทำให้ไม่ทราบสถานการณ์ซึ่งประชาชนต่างก็คอยติดตามข่าวนี้อย่างใจจดใจจ่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันจะไปจบตรงไหนกันแน่ส่วนที่กองทัพปฏิวัติดราก้อนก็คุยกับอีวานคอฟว่าถ้าเกิดคุมะกลับมาเคลื่อนไหวด้วยเศษเสี้ยวสัญชาตญาณที่หลงเหลืออยู่แล้วก็คิดว่าเขาจะไปที่ไหนอีวานคอฟก็บอกว่าถ้าเป็นเขาคงบุกไปที่แมรี่จัวแบบไม่ต้องคิดเลยแต่ถ้าเป็นคุมะแล้วก็ก่อนที่ภาพจะตัดกลับไปที่เกาะเอ็กเฮดนะครับซึ่งในขณะที่บอนนี่กำลังจะถูกพลเรือเอกพลเรือโทยิงสังหารเธอก็บอกว่าไหนๆก็จะโดนฆ่าอยู่แล้วอย่างน้อยก็ลากตาแก่เซเทิลไปด้วยละกันก่อนที่เธอจะใช้ Distortion Future อนาคตแบบนิกะซึ่งทันทีที่ได้ยินคำว่านิกะผู้เฒ่าเซเทิลก็ถึงกับสะดุ้งนะครับแต่และการโจมตีของบอนนี่ก็ใช้กับผู้เฒ่าเซเทิลไม่ได้ผลเพราะจู่ๆร่างกายของเธอก็อ่อนแอลงผู้เฒ่าเซเทิลก็บอกว่าเพราะเป็นลูกสาวของคุมะเลยรู้จักชื่อนั้นสินะแต่ก็รู้จักแค่ชื่อเท่านั้นแหละซึ่งผู้เฒ่าเซเทิลก็คิดในใจนะครับว่าบอนนี่คงยังไม่เอะใจเรื่องความเกี่ยวข้องระหว่างนิกะกับร่างสีขาวของลูฟี่แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็มีใครไม่รู้เอาอาหารมากมายมาให้ลูฟี่กินผู้เฒ่าเซเทิลเห็นอย่างนั้นก็บอกให้รีบใส่กุญแจมือหินไคโลล็อกตัวเขาเอาไว้ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่คิซารุที่กำลังนั่งอยู่กับพื้นโดยที่ไม่มีคำบรรยายอะไร ทำให้ทุกคนต่างก็ตีความไปว่าหรือจะเป็นคิสรุที่เอาอาหารไปให้ลูฟี่กินและถ้าใช่เขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรส่วนทางด้านบอนนี่ก็สงสัยว่าทำไมเธอถึงใช้พลังควบคุมอายุขัยกับผู้เฒ่าแซเทิร์นไม่ได้ผู้เฒ่าแซเทิร์นเลยบอกกับบอนนี่ว่าพลังพิเศษนั้นเขาเป็นคนมอบให้เธอเองในตอนที่เธอยังเป็นเด็กทารกโดยในตอนนั้นผู้เฒ่าแซเทิร์นได้ทำการทดลองมอบพลังพิเศษให้แก่เด็กทารกที่กินผลปีศาจไม่ได้ผ่านทางการให้สารสกัดแทนซึ่งถึงแม้ว่าผลจะออกมาสำเร็จก็จริงแต่พลังนั้นก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อตัวเขาเลยหรือพลังพิเศษนั้นทำให้เธอแปลงกายเป็นตัวเองในอนาคตรูปแบบใดก็ได้แต่ยิ่งเธอรู้ความเป็นจริงมากเท่าไหร่อนาคตที่เลือกได้ก็จะยิ่งแคบลงเท่านั้นซึ่งผู้เฒ่าแซเทิร์นก็พูดกับบอนนี่ว่าเธอคงอยากจะเชื่อในนิกามากเลยสินะวันนี้ก็บอกว่านิกะมีอยู่จริงตั้งแต่วันที่พ่อของเธอได้กลายเป็นไซบอร์กที่ได้แต่เชื่อฟังพวกเขาเธอก็ออกตามหานิกะมาตลอดเพราะเขาต้องช่วยปลดปล่อยพ่อของเธอจากพวกเขาได้แน่ผู้เฒ่าแซเทิร์นก็บอกว่าความอ่อนแอของเธอในตอนนี้นี่แหละคือหลักฐานว่าเธอนั้นเริ่มหมดศรัทธาในตัวนิกะแล้วและพ่อของเธอก็เชื่อในตำนานและสาระของชาวเผ่าบัคคาเนียนั่นเหมือนกันแถมยังเคยบอกกับเขาอีกว่าอยากจะช่วยผู้คนเหมือนกับที่นิกะทำต่อมาหลังจากที่แม่ของเธอได้กลายเป็นภรรยาลำดับที่แปดของคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาก็ได้ลงมือทำการทดลองยากับเธอแต่ผลที่ออกมาก็เหมือนกับรายอื่นๆนั่นคือทำให้มีเกล็ดสีน้ำเงินขึ้นตามตัวทำให้การทดลองล้มเหลวแต่ก็ไม่นึกเลยว่ามันจะถ่ายทอดไปถึงตัวลูกที่คลอดออกมาด้วยก่อนที่ภาพจะตัดมาให้เราเห็นนะครับว่าที่รอบนอกเกาะมีอะไรบางอย่างตกลงมาจากท้องฟ้าส่วนทางด้านบอนนี่ตอนนี้ก็ได้รู้ความจริงแล้วนะครับว่าการเปิดของเธอกับแม่นั้นเป็นผลมาจากการทดลองของผู้เฒ่าแซเทิร์นทางด้านตาลูเมกะพังก็ด่าผู้เฒ่าแซเทิร์นชุดใหญ่ว่าการทดลองของเขาเป็นเหตุในครอบครัวของคุมะต้องทนทุกข์เพราะโรคเกล็ดไพลินทำให้คุมะถึงกับยอมเอาชีวิตเข้าแลกแถมยังมีหน้าไปบังคับทำสัญญาหลอกให้เขาคิดว่าตัวเองมีบุญคุณอีกเหรอผู้เฒ่าแซเทิร์นก็บอกแหละครับว่าจะให้เขาพยายามเข้าใจความรู้สึกของพวกหนอนแมลงพวกนั้นหรือไงไม่มีทางหรอกจากนั้นภาพก็ตัดไปยังบริเวณที่มีอะไรตกลงมาจากท้องฟ้าซึ่งพอฝุ่นจางลงพวกทหารก็เห็นอะไรบางอย่างที่คล้ายกับแปซิฟิต้าแต่พอดูดีๆก็พบว่าที่ฝ่ามือมีตุ่มเนื้ออยู่จึงได้รีบรายงานว่าอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดบาโทโลมิวคุมะปรากฏตัวโดยในตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ใจกลางเกาะและชิปสั่งการก็ใช้ไม่ได้ผลไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้จากนั้นผู้เฒ่าเซเทิร์นก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุมะจะมาที่นี่ส่วนตะลุเวก็พักก็ตกใจว่าทำไมคุมะถึงได้มาที่นี่ได้แต่แล้วคุมะก็พุ่งตรงมาหาผู้เฒ่าเซเทิร์นนะครับโดยถูกพวกพลเรือเอกพลเรือโทกระหน่ำยิงแบบไม่ยั้งจากนั้นบอนนี่ที่อ่อนแรงจนทำอะไรไม่ได้ก็ได้ขอโทษกับพ่อของเธอเพราะเธอนั้นกำลังจะถูกฆ่าตายซึ่งถึงแม้ว่าคุมะจะสละชีวิตช่วยเธอเอาไว้แต่ถ้าหากเธอตายไปทั้งอย่างนี้มันอาจจะดีกว่าทนอยู่ต่อไปก็ได้ผู้เฒ่าเซเทิร์นที่เห็นบอนนี่ร้องไห้ไม่หยุดก็รู้สึกรำคาญและสั่งให้พวกพลเรือเอกพลเรือโทเป่าหัวเธอซะแต่ทันใดนั้นเองนะครับคุมะก็ได้โจมตีกลุ่มพวกพลเรือเอกพลเรือโทที่อยู่รอบๆจนแตกกระเจิงผู้เฒ่าแซเทิร์นเห็นท่าไม่ดีจึงได้ทิ้งบอนนี่ลงกับพื้นและจะใช้ขาแมงมุมของเขาสังหารเธอแต่แล้วคุมะก็ได้คว้าบอนนี่เอาไว้ได้ทันนะครับก่อนที่จะใช้ร่างกายของเขาปกป้องบอนนี่จากขาแมงมุมของแซเทิร์นจากนั้นคุมะก็ได้ดึงขาแมงมุมของผู้เฒ่าแซเทิร์นออกจากหลังและหันไปเตรียมที่จะต่อยผู้เฒ่าแซเทิร์นด้วยความโกรธและในหารวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราขอสำเร็จคุณตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ